เธอเธอเริงใจ
สวัสดีกับเราทีมงานวาไรตี้เมืองไทยตรงนี้
รับ
วิทยาคณะเจ้าภาพด้วยกันครับผมนะฮะ วันนี้พบความสนุกส่งตรงมาจากจังหวัดลพบุรี มาเยือนชาวห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี พิเศษสุดยางครอบครัวกิจความดีด้วยกันครับ วันนี้ก็นักแสดงสาวสวยด้านบนเวทีตรงนี้กับทีมงานบอลลูนโชว์
หน้าขาวๆตาสวยๆ
วันนี้ ประกอบกันด้วยกับทีมงานคุณภาพสาวสวยทีมงาน เอลสปริงจากจังหวัดสระบุรี
ของดี
ทีมงานเวทีไฟสวยๆตรงนี้ทีมงานต้อมไรติ้งครับ ทีมงานโควิดทีมงานนพรัตน์สาว มาเรื่อยแบนมาแล้วเจอ
แม่จ๋าแม่จ๋า
บลกา
ฟ้าประทาน
ชั่ว สมถะ
มีด้วยเหรอ
ชั่วชั่วชั่ว
ช่วย เธอเธอเริงใจ
เราถึงกันแล้วนะทีนี้กันครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจของเอกวิดีโอและเพจของวงมาเรื่อยแบนด้วยกันครับ
รับ
ตรงนี้สวัสดีทางบ้านกันด้วยกันครับและสวัสดีชาวห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีด้วยกันครับ มาถึงงานด้านเวทีตรงนี้กับทีมงานบอลลูนโชว์ด้วยกันครับ เย้เฮ้ ฝากพวกเราไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับวงดนตรีสดสนุกสนุกตรงนี้กับพวกเราทีมงานมาเรื่อยแบนครับ
เมื่อเช้าเจอกันไปแล้วสำหรับรูปแบบแต่วงของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณกับข้าวราราจากทีมงานแม่ครัวด้วยเลยกันจ้า
อร่อยอร่อย
โยกไปเฮ้ย ดุกดุย
ว้าว
เย้เฮ้
พี่เชย
ฝากติดตามผลงานพวกเราได้ทางเพจของวงมาเรแบนด์และทางด้านของ ช่อง YouTube วงมาเรแบนด์ Official กันครับผมนะฮะต้องการหาวงดนตรีสดในรูปแบบของรำวงย้อนยุค คอนเสิร์ตหรือเป็นงานอีเวนต์งานพิธีต่างๆติดต่อพวกเราทีมงานมาเรแบนด์ได้ด้วยกันครับผม แล้วฝากไว้ด้วยทีมงานรถแห่แต่วงพวกเราก็มีด้วยกันครับ
ครับ
ยกไปไป
ครบจบในที่เดียว ไม้เลยบาท เฮ้เฮ้
เอาเฮ้ย
โอ้โห
ชัวชัวชัว อ้าวเฮ้ย
อ่าฮะ
ทุกคนจะกันหน้าเวทีนี้แล้วกันครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของความสวยงามนะครับผมนะฮะแบบนี้หรือจะเป็นแบบ แดนเซอร์เป็นเกินกับโคโยตี้ก็ติดต่อพวกเราได้หมดด้วยกันครับ
ชาชา
ทุกงานใดที่ยังไม่มีวงดนตรีไว้ประดับในงานอย่าลืมนึกถึงพวกเรามาเรแบนด์ศูนย์สี่หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งกันครับ
ครบจบในเบอร์เดียว
ยกไปเฮ้ย สมุยหุย
โอ้โห
โยกโยก เย้เฮ้ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานสักนิดหนึ่งกันครับ และขอเสียงงานได้มาวิธีตรงนี้แล้วกันครับกับทีมงานน้องๆแดนเซอร์สาวสวยทีมงานบอลลูนโชว์ด้วยกันครับผมนะฮะช่วงนี้ขออนุญาตนะฮะเป็นเพลงช้าๆก่อนระหว่างทุกท่านนั่งรับประทานอาหารตรงนี้แล้วกันครับส่งต่อผลงานเพลงลูกทุ่งเพราะๆตรงนี้จากน้องออยกนกพรกันครับ สืบสานผลงานเพลงลูกทุ่งเก่าๆตรงนี้แล้วกันครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่คงบินไงเลยมาสิ้นแค่เพียงผมแดนปิดการอะไรจึงไม่ไฟเมืองแมนเห็นแควนเห็นแดนกันนานว่าเป็นบ้านงามปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีไม่ล่อใจ ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นเช่นความงามดินแดนแห่งเรามีแต่ เรียกกรรมขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า ไม่ลา บอกเรา หงด้วยกันสัมพันธ์เพียงเจ้ามาที่นี่พอดีที่เรา ส่งมา ให้คุ้มคอในนุ่มกายเจ้า แข็งแรงเราเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจงมีแรงเปลือกมันตากแห้งก็สอดแสวงเที่ยวหาไม้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หงทอง
เดี๋ยวน้องสาวสวยจากน้องออยกนกพรแล้วกันครับผม เดี๋ยวเราสวยตรงนี้จากนางเอกลิเกเก่าของเราแล้วกันครับ
หน้าสวยๆเสียงหวานๆกันด้วย
เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจงมีแรงเปลือกมันตากแห้งก็สอดแสว เที่ยวหามาให้ พี่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ ของทอง
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับนักร้องสาวสวยเราสักนิดนึงแล้วกันครับผมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
งานเป็น